เออฝีมือ
เห็ดใส่ ถั่วพู
บักหลายครับพี่
ยังก็ลูกว่ายัง
เจอ จ้าจ้า จ้าจ้า เจอ อืม พ่อทำกับข้าวก่อนนะลูกนะ ทอดหมูก็นี่ให้ น้องปอ อันนี้มีเมนูอ๋อตามเราบ่
อันนี้ ซุปเห็ด ซุปเห็ดใส่ มะถั่วพู <laughs> มีผักหลายๆแล้วก็ป่นกบค่ะ กำลังตำอยู่ค่ะ เจียวกบ ลวกผัก
เดี๋ยวชิมดู เจียว ปรุง อืม
อร่อยไหม อาบน้ำก่อนสระหัวค่อยบ่มีน้ำมูก
อิหยังนี่เขาเอิ้นหยังก่อน
ซุปเห็ดใส่บักถั่ว
ซุปเห็ดใส่ถั่ว ผักบักหลายครับพี่น้อง เรียกของแท่นของแท่น หัวไว้ครับว่าแต่มันติดเสียง่าย
แม่มันยังเล่นน้ำดี
อืม
นะ
เฮ้ย เฮ้ย เบิ่งดูเบิ่งคักๆดูมันไผ
นักกินเตี่ย
เขาก็ต้องมันเจ็บลิ้นอยู่
เจ็บลิ้นอยู่ไหมยังมันลิ้นมันแผล
อืม
นะครับพี่น้องกินข้าว
เราจะแอปเปิล อ้าว
คน
เดี๋ยวเบิ่งดูแม่นไผ เดี๋ยวเบิ่งคักๆแม่นแม่ใหญ่เฒ่ามึงบ่
ไอ้อิหยังเขาเอิ้นหยังก่อน ซุป
ซุปเห็ด
เอาเย็นก่อน
ลูกเห็ด
ซุปเห็ดใส่บักถั่วพู
เอาเศร้าห่อน
ซุปเห็ดอันนั่งอัน
กินเป็นหรอ
เห็ดบด
บ่เป็น
เยี่ยมตา
เตรียมตาไปลูกละ
ต้องเข้าไปลูก
อ้าวกินบ่ได้
เออ คนครับพี่น้อง
โอ้ยลูกมันเจ็บลิ้นนี่บักโจนี่
จังหวะมันเจ็บลิ้นเลยบ่ให้มันกินอืม
โอ้ตาย
แย่ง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 เอาให้มัน
อยากออกจากมือเครียดเธอเนี่ย
แกดอ่า
เออ เออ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 
อ่านั่นนั่นนั่น
เออเออเอาซา
น่ะ
เจ้าของก็หลุดมือเองเนาะ
เอาซาเอาซาเอาซา เอาซาเอ้ย แสดงว่าพ่อใหญ่พาดื้อคักเด้
แย่งบ่ได้
เตี่ย
เฮาจะบ่ได้เฮาจิสดเอาเลย
เตี่ย
ใจใหญ่แต่เอา
บ่อยู่แล้ว
โอ้เจ็บลิ้นลุง
เออ
โอ้โอ้โอ้ลูกกูแม่
เออ แกชอบสิ่งนี้เลยลูก
ว้าว ว้าว ความหนาวไม่ได้วูบัดเลยใช่ไหมลูก ว้าว เอ้ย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  ข้างร้ายข้างร้ายข้างกับใจสั่นมาได้กับหัว ใจสั่น
เอ้ย
คนนี้ยังบ่อยากออกจากห้องน้ำ
มันมักของหนักไปได้หมดเลย
เข้าออกห้องน้ำให้เลย
เอ้ย
ใช่ใช่พาลูกมันหายังก็ลูกว่ายังก็
ได้ละยาเพิ่นสิมา
มาอยู่บ่
โอ้ ยจักแล้วเราคน ซ่าเนาะแต่เมื่อคืน สองทุ่มยังมาฮอดเนาะ มื้อนึงไปฮอดอุดรก็สองทุ่มแหมปื้อ
ต้องได้เฝ้าอยู่บ่ ช่วยเหลือเจ้าของได้บ่
มื้อนี้เฝ้าได้อยู่แต่อุดรมันบ่ได้เฝ้า
อยู่นี่ฟ้าวได้อยู่
นอนเรามานอนอยู่นี่ล่ะเมื่อคืนเรา บอกเมียแต่หกโมงเราเมียวังห้าโมงเนาะ เข้าไปตลาดวันสามชั่วโมง
อืม
ตัวเราสิเตรียมนั่นเตรียมนี่บ่บ่ได้มาแล้ว มันเมียนเฮียนอยู่บ่บัดนี้
จริงแล้วเรา
โอ้หญ้างัว
จ้องเกี่ยวหญ้างัวเด้
งัวออกลูกพร้อมเด้อ
ไอ้พุ่นก็สิบ่มาอยู่บ่อืมเห็นบ่
ได้กินน่องงัวแล้วบ่พ่อ
บ่แล้ว
แล้วก็ว่างัวออกลูก
ตัวมันว่าสิออกบ่ทันออกอยู่เดี๋ยวนี้
เอาเนี่ยแล้วพวกเราเอาไว้ให้อยู่
เออเราเอาไปอยู่
<laughs> บ่ได้เอามาให้คนป่วยกินบ่
อื้อฮะฮะ
กินได้อยู่แม่นบ่
กินได้ตั่ว
หนังงัว
งัวซื่อเนาะ เขาห้ามเขาห้ามกินหยังบ่พ่อ
งัวมีประโยชน์
ไม่ก็บ่เห็นห้ามพอจักอย่างเลยล่ะ
อืมกินได้เบิด
ห้ามกินแต่น้ำมื้อผ่าตัดก็สองมื้อ